หนูชื่อเด็กหญิงธรรมพรหอม ชื่อเล่นชื่อน้องอัดค่ะ
ใครที่เข้ามาชมนะครับมาดูที่เห็น ไลฟ์สดนี้แล้วนะครับขอแชร์ให้ด้วยนะครับคนละหนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เผื่อคนอื่นนะครับ FC ของไก่ตามหาไก่ยังไม่เจอนะครับมี FC นะครับทักมาบอกไก่ว่าทำไมสตอรี่ของไก่มีแต่รูปโป๊เลยนั่นไม่ใช่เพจของไก่แล้วนะครับ โดนชาวต่างชาติยึดไปแล้วนะครับ เพจนี้เพจเดียวนะครับ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะครับไก่นำไปโพสต์นำไปแชร์ที่โพสต์หน้า Facebook ของไก่นะครับ ส่วน2ตัวนะครับส่วน2ตัว 2ตัวตัวที่1คือ02นะครับ ชุดเลขท้าย2ตัวนะครับเบาๆหน่อยลูกเบาๆหน่อย ชุดเลขท้าย2ตัวนะครับ02นะครับเลข2ตัวชุดแรกนะครับ ชุดต่อไปนะครับ09นะครับไก่ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะครับวันนี้ติดธุระแม่น้องอัดไม่อยู่นะครับ แม่น้องอัดไปต่างประเทศนะครับ นี่ก็อยู่กับหลาน3คนกับน้องอัดนะครับ ส่วน2ตัวชุดถัดไปนะครับชุดถัดไปนะครับ42นะครับ ใครจะให้ไก่เน้นให้นะครับพิมพ์คำว่าเน้นมานะครับแล้วไก่จะเน้นให้1ชุดนะครับชุด2ตัวนะครับ วันนี้ไก่จะเน้นให้นะครับ ไม่ค่อยเห็น คอมเมนต์เลยครับ ไม่เป็นไรนะครับ ชุดที่6เลขท้าย2ตัวชุดที่6นะครับ76นะครับ76นะครับ
อุ้ยหอมมากเลยนะคะ
ชุดที่7นะครับชุดที่7นะครับ73นะครับ73 73ชุด ที่8นะครับ64นะครับมีทั้งหมด8ชุดนะครับสำหรับเลขท้าย2ตัวไปกลับ16ชุดนะครับ16ชุดถ้าเราถูก1ใบใบละ100บาทนะครับตีคำนวณมึงอะ เดี๋ยว อะไรเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่น เอาผ้าออกเอาผ้าออกจากปากน้อง7 8ชุดนะครับ ครับผม
ให้3ตัวเม็ดเดียวนะครับตัวเจาะก็ตามนี้ อย่าวิ่งรูด4นะครับ ตามนั้น เล่นทุกตัวบนล่าง นะครับเน้นคือเลขท้ายเลข3ตัว นี่คือออมสินนะครับ ทันไหมนะครับไม่ทันก็แชร์ไว้ดู ตามนี้ เข้าแล้ว แปลกนะครับทุกคนตั้งแต่สงกรานต์มาอาจารย์จุดทุกวัน ในวันทำพิธีไหม และมาทำวันพระมันมีศูนย์ทุกตัวเด้อ <laughs> แปลกมากเลยนะครับงวดนี้หรือจะมีมาศูนย์นะมันต่างกับเลขสูตรอยู่ นะประมาณนี้นะครับไม่ต้อง กลับอะไรนะทุกทีเนี่ยมันเป็น6กับ9 6กับ9มันเป็นตัวเดียวกันทุกครั้งเลยนะครับหรือ1กับ7เป็นตัวเดียวกันอันนี้เล่นง่ายนะครับไปตามนี้เลย นะ และที่สำคัญนะพี่น้องเบิ่งมันแตก นะเกือบไทยว่าท่านเองมันสิละลายนะมันน่าจะแตก นะ ก่อนกลับสงกรานต์งวดเมื่อกี้ไหมพี่น้อง อาจารย์จุดไป2ดอก อาจารย์เล่นทุกตัว ใน4หางแต่จะหนักใน2หางที่เป็นเลข3ตัว นะครับ แต่มาสังเกตแล้วนะไม่ว่าสำนักใดๆแล้วเนี่ยจะไม่มีเลขอาจารย์พี่น้องนะ มันเป็นสิ่งที่แปลกนะหรือว่าจะเข้าคนเดียวหรือจะหลุดคนเดียวก็ไม่รู้แต่ที่สำคัญในลึกๆนะครับมันเป็นเลข ตรงกับเลขบ้านที่ไปทำบุญบ้านไปทำบุญให้พ่อแม่ นะที่บ้านนะในชุด เลข3ตัวเดี๋ยว นะครับมา ตามนี้เด้อ นะครับ ไปถวายเก้าอี้100ตัวแก่ทางวัดแล้วก็ มาซื้ออันนี้ไหม มันราคาอยู่ที่ประมาณ